สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ 37 องศาค่ะ
ครับ
สาระดีๆ เพื่อสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ
ครับ
อาจารย์สังเกตไหมคะว่าปัจจุบันเนี่ยคนรอบข้างตัวเราเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนัก โดยเฉพาะน้ำหนักเนี่ยที่มันเพิ่มมากกว่าปกติอะค่ะ
ใช่เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณลินสังเกตดูนะครับนโยบายกระทรวงเนี่ยอ้วนลงพุงก็เป็นอันหนึ่งที่พยายามที่จะรณรงค์ให้โรคอ้วนเนี่ยลดลง
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยก็ใช้หลายวิธีทีเดียวนะบางคนบอกอดอาหารก็แล้ววิ่งก็แล้วนะคะไม่เห็นจะลดสักทีเลยก็ไม่รู้ว่าเราใช้วิธีการผิดหรือเปล่าในการลดน้ำหนักต่างๆค่ะ
ครับ ครับ คงต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าวิธีเดียวใช้ได้กับทุกคน
อืม
นะฮะหรือทุกคนใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันหมดนะครับ
ค่ะ อา
มันยังมีวิธีการต่างๆที่จะช่วยบอกเราว่าอย่างคุณลินเนี่ยถ้าอยากจะลดลงกว่านี้ซึ่งจริงๆตอนนี้ดูดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะใช้วิธีไหนได้บ้าง
ค่ะ อา อืมขนาดนั้นเลยนะคะเดี๋ยวคงจะต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญกันแล้วล่ะค่ะว่าแต่ละบุคคลเนี่ยเหมาะกับวิธีการลดน้ำหนักแบบไหนกันบ้างถึงจะได้ผลได้อย่างดีที่สุดนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะช่วง
ครับ ครับ
Healthy Guide นะคะจะมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพดีๆจาก Celeb คนดังท่านไหนนะคะไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือช่วง Healthy Guide กับดิฉันหมอโก้เช่นเคยนะคะ แขกรับเชิญของดิฉันในวันนี้จัดว่าเป็นหนุ่มหล่อ ที่ไม่ใช่หล่อแต่เฉพาะรูปร่างหน้าตาเท่านั้น แต่ยังหล่อถึงจิตใจด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเป็น conductor ของวง Bangkok Charity Orchestra ซึ่งจัดว่าเป็นวงออเคสตราวงแรกเพื่อการกุศลของประเทศไทย เดี๋ยวเราจะไปพบกับเขากันเลยค่ะ คุณจุลยุทธ โล่โชตินันท์ สวัสดีค่ะคุณแทน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตเรียนถามถึงความเป็นมาเป็นไปของ Bangkok Charity Orchestra เนี่ยค่ะ
ครับวงนี้ก็เป็นวงที่ผมเริ่มมาอันนี้ก็ขึ้นปีที่3แล้วนะครับผมเพิ่งกลับมาจากอังกฤษ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เมื่อประมาณ4ปีที่แล้วครับผมไปอยู่ที่อังกฤษไปเรียนแล้วก็ไปทำงานมา 15 ปีครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ผมก็เป็นคนที่ชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เรียนอยู่ที่
เรียนดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆเลย
จริงๆแล้วผมเรียนสาขาวิศวะนะครับแต่ผมก็เป็นคนที่ชอบดนตรีแล้วก็เล่นดนตรีมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับจนตอนที่อยู่มหาลัยออกซฟอร์ดเนี่ยครับเขาเชิญให้ผมไปเป็น
ค่ะ
conductor ของวง
ค่ะ
ของเขาแล้วก็เลยกลับมาเมืองไทยผมก็เห็นว่า เมืองไทยเนี่ยยังไม่มีวงไหนที่ทำให้กับการกุศล
ค่ะ
ครับเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังผมก็เลยเซตวงนี้ขึ้นมาครับเมื่อ3ปีที่แล้ว
ค่ะ ก็เลยกลายเป็นวงดนตรีเพื่อการกุศล
ใช่ครับ
เต็ม100% เท่าที่ทราบ
เต็ม 100% ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายเลยครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ผ่านมาเกือบ3 ปีแล้วถูกไหมคะที่ตั้งมา
ครับ
มีการจัดแสดงคอนเสิร์ตอะไรที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกเลยนะครับเราจัดที่
ค่ะ
สปอร์ตคลับนะครับราชกรีฑาสโมสร
อืม ค่ะ
แต่เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการจัดเพราะว่า
ค่ะ
จัดที่โรงแรมก็มี
จัดเพื่อการกุศลนี่ส่วนใหญ่เป็น องค์กรการกุศลอะไรยังไงคะ
เราจะเน้นอยู่ 3ประเภทนะครับก็คือเป็นเด็กกำพร้า
ลองยกตัวอย่าง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนพิการหรือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติอย่างน้ำท่วมปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราช่วยคนแก่ด้วยเราได้ไปบ้านบางแค
รวบรวมผู้คนมาจากไหนอะคะที่เอามาเล่นดนตรีเนี่ยค่ะ
พวกคนที่มาเล่นนี่ก็คือพวกนักดนตรีจิตอาสานะครับเราไม่จำกัดวัยไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอะไร
ค่ะ คือแต่ละคนนี่จะมีงานประจำทำกันอยู่ทั้งนั้นเลย
ใช่ปกติเขาก็เป็นมีเป็นนักดนตรีเลยก็มีเป็นอาจารย์สอนดนตรีก็มีหรือว่าเป็นนักเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนทำงานที่เล่นดนตรีได้และอยากมาเล่นดนตรีเราคือเปิดโอกาสให้ คนหลายๆคนเนี่ยได้มาเล่นดนตรีด้วยกันได้มารู้จักกันด้วยแล้วก็ทำงานการกุศลด้วยกัน
อืม ตัวคุณแทนเองก็มีงานประจำใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมทำอยู่ที่บริษัท Thomson Reuters นะครับ
ค่ะ
เป็นผู้จัดการ บริหารโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ
อืม
ระบบที่ใช้ซื้อขายหุ้นนะครับ
อ๋อระบบในการ ในตลาดหุ้น
ครับ
ทราบว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีงานคอนเสิร์ต ลองเล่าให้ฟังสิคะกำลังจะ
ครับเราจะมีวันที่ 14 ตุลานะครับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่พิเศษเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นเพลงคลาสสิก
14 ตุลานี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีซิมโฟนีมีคอนแชร์โตอะไรอย่างนี้แต่ว่าครั้งนี้เราเปลี่ยนเราจะเป็นบรอดเวย์แล้วก็เพลงป๊อปนะครับเราจะเชิญคุณรัตเกล้า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีคุณรัตเกล้ามีคุณฝ้ายแอมไฟน์แล้วก็ครูการ
อืมอืมค่ะ
สันทองนะครับ
ค่ะ
มาร้องเพลงกับเราด้วย
สถานที่อะคะที่จัดงาน
ที่โรงแรมไฮแอทครับ
ไฮแอทแล้วการกุศลงานครั้งนี้นี่ไป
แกรนด์ไฮแอทเอราวัณ
ไปสู่
ไปสู่โครงการที่เขาเรียกว่า Seeing is Believing นะครับเราจะระดมเงินเนี่ยไปช่วยคนที่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ทำต้อสายตาครับทำ operation ได้ต้อกระจกใช่ครับทั่วประเทศไทย
ต้อกระจก ต้อกระจกค่ะ อ่าฮะคุณแทนทำงานเป็นทางด้านจิตอาสาอย่างนี้เนี่ยคืออยากถามว่าได้อะไรจากตรงนี้ค่ะ
คือว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็บอกว่าเนี่ยผมทำของพวกนี้โอ้โหคุณต้องได้บุญมากแน่เลยสะสมบุญใช่ไหมจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องพวกนั้นนะครับที่ผมทำทุกอย่างเนี่ยก็ว่ามันทำให้ผมเนี่ยสุขภาพจิตดีแบบเวลาจะไปทำงานไปทำอะไรอย่างนี้ถ้าผมใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ของผม
ค่ะ
มาทำงานในสิ่งที่ผมต้องการชอบเช่นดนตรีเช่นพวกการกุศลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมก็จะรู้สึกแบบไปทำงานได้มันแล้วมัน fresh ขึ้น
ค่ะ
แล้วมันทำให้เราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นการ จิตอาสา
ใช่ครับ
นะคะทำงานเพื่อการกุศลตรงนี้
ครับ ครับ
ก็เป็นความสุขจากการให้
ครับ
คือในลักษณะการ conduct วงออเคสตราเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะเอากลับไป
ครับ
เขาเรียกอะไรไปปรับ
ประยุกต์ใช้กับที่ทำงาน
ใช้ กับในแง่ของการทำงานได้ไหมคะ
ผมว่าได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของ
ค่ะ
conductor กับหน้าที่ของคนที่บริหารโครงการหรือว่าอย่าง
ค่ะ
CEO ที่บริหารบริษัทก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยมีหน้าที่ที่จะให้ vision หรือให้วิสัยทัศน์
ค่ะ ค่ะ
กับองค์กรหรือว่ากับวงออเคสตรา คือองค์กรพวกนี้ต้องทุกคนต้องเห็นเหมือนกันไม่อย่างนั้นงานมันจะได้เดินไปได้
ทุกอย่างต้องสอดประสานไปด้วยกัน
ใช่ ครับแล้วเรามีหน้าที่ที่จะให้แนวทางเขา
นะคะ นำทิศทางว่าอะไรมันควรจะไปทางไหน
ใช่ ครับมันก็ไม่เชิงบอกว่าเขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
คือว่าเราต้องทำให้เขาเข้าใจถึง
ทิศทาง
ทิศทางหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะให้เขาทำ
ค่ะ
ครับแล้วเขาก็อยากจะทำเอง
ค่ะ
conductor ที่ดีกับ manager ที่ดีก็มีอะไรที่มันคล้ายๆกัน
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนผู้ด้อยโอกาสทั้งหลายที่อยู่ในสังคมนี้นะคะที่มีผู้ที่มีจิตใจงดงามเช่นนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
One, two, three.
คุณผู้ชมคะ สังคมของเราเนี่ยคงจะน่าอยู่แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเรามีผู้ที่พร้อมจะเป็นผู้ให้ด้วยใจ โดยที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันค่ะ ลองหาความสุขง่ายๆ ด้วยการหยิบยื่นน้ำใจให้กับผู้คนรอบข้างนะคะ ได้ผลยังไง ส่งอีเมลมาที่ 37องศา @vejthani.com สำหรับวันนี้ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ